สวัสดีค่ะ พบกับโบนัสนะคะ วันนี้โบนัสจะมาแนะนำหนังสือน่าอ่านที่เกี่ยวกับการพูดให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ พูดอย่างไรให้น่าฟัง พูดอย่างไรให้น่าเชื่อถือ พูดอย่างไรให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานการณ์ และพูดอย่างไรให้มีกำไรค่ะ นั่นก็คือหนังสือเล่มนี้นั่นเอง พูดดีมีกำไร พูดยังไงไม่ให้ขาดทุน หนังสือเล่มนี้แต่งด้วยนักเขียนชาวญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คืออิโอตะ ทัตสึนาริ ผู้เขียนเล่มนี้นะคะ ได้ไปรวบรวมเทคนิคการพูดให้มีกำไรมาจากผู้คนที่มีอายุ 20 ปีถึง 60 ปีค่ะ มารวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนได้เขียนเอาไว้ว่า จะแบ่งผู้คนเป็นอยู่ 2 ประเภทค่ะ นั่นก็คือประเภทที่ 1 คนที่ใครๆก็มักจะชวนไปไหนมาไหนด้วย คนที่มักจะไม่ค่อยเครียด คนที่มักจะร่าเริงสดใสตลอดเวลา กับประเภทที่ 2 คนที่ใครๆก็ไม่ค่อยชวนไปไหน คนที่ดูเครียดตลอดเวลา กับคนที่ไม่ค่อยร่าเริง คนทั้งสองประเภทนี้แตกต่างกันที่คำพูด ถึงจะมีวิถีชีวิตที่เหมือนกัน มีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน แต่ถ้าวิธีการพูดที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่เปลี่ยนไปมากเลยทีเดียวค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 บทใหญ่ ๆ ด้วยกัน ตัวอย่างเช่น บทที่ 2 เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานสังสรรค์และก็การออกเดท เขาก็จะจำลองสถานการณ์มาว่ามีคนชวนเราไปงานสังสรรค์ ผู้ที่พูดแบบขาดทุนเนี่ยก็จะพูดว่าที่ไหนครับ แล้วมีใครไปต่อหรือเปล่า มีใครไปด้วยบ้าง แล้วก็พอถึงเวลาก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า บุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลที่พูดแบบขาดทุนทำให้ผู้ฟังเกิดความเสียใจ หรือว่าผู้ฟังเกิดความรู้สึกไม่ดีนะคะ ส่วนจะพูดอย่างไรให้ได้กำไร นั่นก็คือแสดงความอยากไปไว้ก่อน พูดคำว่าอยากไป เป็นคำพูดที่ไร้ขีดจำกัด อย่างเช่น ไปค่ะ แต่ไม่รู้ว่างานจะเสร็จกี่โมง ไปค่ะว่าแต่มีใครไปบ้างคะ หรือว่าอยากไปค่ะ แต่ว่าวันนี้ติดงานจริงๆ แสดงความรู้สึกอยากไปไว้ก่อน ทำให้ผู้ฟังนั้นเกิดความรู้สึกว่า เราอยากที่จะไปจริงๆ เกิดความรู้สึกดีใจ เกิดความรู้สึกดีในคำพูดของเรา หนังสือเล่มนี้ก็จะสรุปไว้ข้างใต้นะคะ จุดที่ได้กำไรก็คือคนที่ให้คำตอบเลย จะมีแต่คนชวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ ก็จะได้รู้ปัญหาของวิธีการพูดของเราค่ะว่า อ๋อ พูดอย่างนี้นี่เอง คนถึงรัก อ๋อ พูดอย่างนี้นี่เองถึงเป็นที่น่ารังเกียจ อ๋อ พูดอย่างนี้นี่เองถึงจะเหมาะสม ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้รวบรวมทริคแล้วก็เทคนิคทุกๆ อย่างเกี่ยวกับการพูดให้มีกำไรรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วค่ะ นับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอ่านไม่น่าเบื่อเลย ในแต่ละบทเนี่ยจะมีการจำลองสถานการณ์ที่แตกต่างกันทำให้เราเนี่ยได้เกิดจินตนาการเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนำไปปรับปรุงแก้ไขได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังสือพูดดีมีกำไรพูดยังไงไม่ให้ขาดทุน น่าอ่านใช่ไหมล่ะคะสำหรับใครที่สนใจอยากที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้แบบโบนัสนะคะ สามารถซื้อได้ที่ร้านหนังสือทั่วไปได้เลยสำหรับโบนัสซื้อที่ B2S Central นี่เองค่ะสำหรับวันนี้โบนัสจะต้องขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ